วันทองวันนี้พีคสุดๆ ขุนแผนแม่วันทองเปลี่ยนคนแสดง ป้อง-ใหม่กลายเป็น ทำเอาแฟนๆ ออกอาการเซอร์ไพรส์ เมื่อในละครวันทองตอนล่าสุดปรากฏภาพของ เผือกพงศธร และดีเจต้นหอมศกุนตลา มารับเชิญเป็นขุนแผนและแม่วันทอง ตอนปลอมตัว เล่นเอาแฟนๆ ฮาลั่นกันเลยทีเดียว โดยดีเจต้นหอมอัพรูปคู่กับใหม่ดาวิกา พร้อมแคปชั่นขยี้เสียงฮาว่า ฝาแฝดชัดๆ แอทดาวิกา ปอลอ ตอนเห็นหน้าฉัน อีป้องมันขำจริง ไม่มืออาชีพเลย ดีนะฉันคือนักแสดงคุณภาพ ฉันกลั้นหัวเราะได้ ฮ่าฮ่าฮ่า แฮชแท็ก ลบบทนางเอกเกือบเต็มตัว แฮชแท็ก รบกวนอย่าโฟกัสยอดไอจีหอมกับใหม่นะคะ ส่วนหนุ่มป้องณวัฒน์ก็โพสต์เช่นเดียวกัน พร้อมระบุข้อความว่า นางว่านางคือเมียตัวจริง ขอเปิดตัวแบบอลังการงานสร้าง แทนแทนแทน ขอเชิญพบกับแม่วันทอง แอดต้นหอม และพ่อขุนแผนครับ อย่างฮา แฮชแท็กวันทอง